สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกหนังบู๊ยุคเจ็ดสิบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่รับรองว่าควรแก่การชม นั่นก็คือ Black Belt Jones ครับ พร้อมสัมผัสความคลาสสิกแบบย้อนยุคกันหรือยัง งั้นไปดูกันเลย เริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นกันก่อน Black Belt Jones เข้าฉายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทรงเทนเฮส เป็นหนังบู๊ผสมผสานความเป็นหนัง Blaxploitation ได้อย่างลงตัว กำกับโดย Robert Close ถ้าชื่อนี้ฟังดูคุ้นทึ่งก็เพราะว่าเขายังเป็นผู้กำกับหนังระดับตำนานของ Bruce Lee อย่าง Enter the Dragon อีกด้วย พูดถึงเรื่องตำนานหนังนี้ที่นำแสดงโดยจิมร่วมด้วยกับ Gloria Hendry และ Sack Catman Cotus แล้วเรื่องราวเป็นมาอย่างไงล่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับเคโรงฝึกคาราเต้ของป๊อบเบิร์ด ซึ่งดันไปใต้ตาแก๊งมาเฟีย ที่หวังจะฮุบไปสร้างเป็นศูนย์กลางชุมชน แล้วพิงกี้พ่อค้ายาที่ติดหนี้แก๊งมาเฟียก็โผล่มา เมื่อพิงกี้พยายามกดดันป๊อบทุกอย่างก็ผิดแผน ป๊อบถูกฆ่าตาย ตอนนี้โรงฝึกคาราเต้ตกเป็นของซิดนีย์ลูกสาวของป๊อบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Black Belt Jones พระเอกของเรา โจนรับบทโดยจิมคลลีร่วมมือกับซิดนีย์เพื่อต่อสู้กับแก๊งมาเฟียและพิงกี้ ด้วยลีลาการต่อสู้ที่เหนือชั้นและความใจกล้า พวกเขาจึงสามารถทวงโครงฝึกคาราเต้และกำจัดคนเลวได้สำเร็จเป็นหนังหนังที่ดูสนุก และเต็มไปด้วยเส้นแบบแบบหนังยุคเจ็ดสิบ Break Thai พิมพ์นะ จิมคลีดารามของเรื่องถือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการศิลปะการต่อสู้ในยุคนั้น เขาโด่งดังจากการแข่งขัน International Ed Parker Tournament ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเอ็ด และมีบทที่น่าจดจำใน Enter the Dragon Black Belt Jones เป็นหนังในเรื่องแรกที่เขาได้รับบทนำจากสัญญาการแสดงสามเรื่องกับ Warner Bros. เส้นและฝีมือการต่อสู้ของคลลีทำให้เขากลายเป็นดาราดัง แม้ว่านักวิจารณ์บางคนจะมองว่าเขาลอกเลียนแบบบรูซลีฟันลีก็ตามบรูซที่นี่มาดูเบื้องหลังกันบ้าง
Golden Jones Thomas.
Black Belt Jones เข้าฉายในช่วงที่หนัง Blaxploitation กำลังเฟื่องฟู และยังคว้ากระแสความนิยมของหนังบู โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังของบรูซลีมาได้อย่างชาญฉลาด เบรกไทน์ชานหาด แม้ว่าตอนแรกจะได้รับเสียงวิจารณ์ไปหลายทิศทาง แต่ในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็กลายเป็นหนังคลาสสิกในตำนาน ดนตรีประกอบโดยเดนิสคอฟฟีมือกีตาร์แนวฟังก์ช่วยเสริมบรรยากาศของหนังได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งไทมาทั้งโซย ทั้งดราม่าทั้งสนุก เรียกได้ว่าลุ้นกันจนหยุดหายใจ และนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย บทบาทของจิมคลลีในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรื่อง Hot Potato ก็ใช้ชื่อว่าโจนเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ใช้ชื่อว่า Black Belt Jones Down แม้ว่าคลลีจะไม่ได้รับบทเป็นตัวละครเดิมก็ตามฮัมฮัส ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Black Belt Jones ครับ หนังชั้นเยี่ยมที่ผสมผสานความเป็น Blaxploitation และศิลปะการต่อสู้เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่ยังไม่เคยดูต้องลองหามาดูนะครับ ขอบคุณฮาชิงขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ